สวัสดีค่ะสำหรับงานคืนนี้นะคะ ไม่ใช่แบบว่าอยู่ดีๆ แล้วอยากจัดโปรอะไรขึ้นมาไม่ใช่เนาะ <laughs> เราจัดมาก่อนแล้วค่ะ โปรนี้ก็คือเลื่อนมาจากทริปที่แล้วตั้งแต่โควิดเนาะก็คือตัวแทนของเราแบบไม่ใช่แบบว่าเราขายโปรไปแล้วอยากให้อ่าทุกคนทำยอดให้เราไม่ใช่ก็คือ อันนี้คือตั้งใจคือทำโปรให้ตัวแทนก็คือแบบว่า ทำแบบว่าง่ายที่สุดก็คือโดยปกติเขาก็ขายมากกว่านี้อยู่แล้วเนาะที่มาในรอบนี้เนาะคือทำง่ายที่สุดคือด้วยความตั้งใจของพี่น้อยในงานเลี้ยงในคืนนี้นะคะ ที่เรามาเที่ยวกันนะคะ และตลอดทริปทั้งทริปเลย การไปเที่ยวในเกาะพีพีอ่าเที่ยวเที่ยวกระบี่นอนในโรงแรมห้าดาว กินอาหารสุดหรู กินเครื่องดื่มทุกอย่างแบบฟรีไม่อั้นเลยก็คือทีมงานอ่าบริษัทห้องเฮงอ่าพี่น้อยเป็นเจ้าของแบรนด์ซีรีส์ยูเลี้ยงดูแลเต็มที่เลย
เที่ยวฟรีกับซีรีส์ยูนะคะทุกคนเป็นทริปที่ประทับใจมากๆเลยนะคะกินฟรีเที่ยวฟรีนะคะจัดเต็มมากๆนะคะการที่เราได้มาอยู่ตรงนี้นะคะนั่นหมายความว่าทุกคนคือทุกคนที่มีศักยภาพนะคะสามารถทำยอดได้นะคะไม่ว่าจะเป็นยอดขายอะไรต่างๆนานาไม่ว่าจะเป็นยอดซื้อแล้วก็ตัวแทนนะคะทุกคนที่มาในวันนี้นะคะคือคนที่ประสบความสำเร็จนะคะกับแบรนด์ซีรีส์ยูนะคะส่วนตัวเบียเองนะคะเป็นแม่ทัพนะคะก็พาลูกทีมมานะคะหลายคนเลยนะคะก็มีความภาคภูมิใจนะคะที่เราสามารถนะคะพิชิตโปรแต่ละต่างๆของแบรนด์นะคะได้ทุกโปรเลยทีเดียวนะคะแสดงว่าของเรานะขายดีมากๆนะคะเบียร์ก็อยากจะชวนนะคะทุกคนนะคะที่เป็นตัวแทนขายอยู่แล้วนะคะให้มีไฟแล้วก็มีพลัง ปลุกพลังในตัวของตัวเองออกมานะคะเพื่อที่จะได้ไปเที่ยวด้วยกันแบบนี้นะคะมีความ สนุกสนานนะคะเราไม่ต้องไปเสียเงินเที่ยวค่ะทุกคนเรามาเที่ยวฟรีแบบนี้กับแบรนด์ซีรีส์ยูกันนะคะ ขอบคุณค่ะ
เราจะใช้เวลา ยี่สิบ นาทีในการเดินทางนะคะ
ตบมือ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  mini heart ครับผม mini heart mini heart มาโอเคดอกไม้บาน ไอโยต่อมาปิดตานิดนึงครับ
ความประทับใจในทริปนี้นะคะ ก็คือตัวแทนทุกคนนะคะที่อยู่ภายใต้สายงานของซีรีส์ยูนะคะ ก็ได้มาเที่ยวพักผ่อนกันนะคะ ซึ่งความประทับใจในวันนี้นะคะ แล้วก็ตลอด สอง วันที่ผ่านมานะคะ ก็คือทางเอ่อแบรนด์พี่น้อยนะคะ support ทุกอย่างเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นที่พักอาหารต่างๆนะคะ กินหรูอยู่ฟรีนะคะ ถ้าใครอยากมีโอกาสดีๆแบบนี้นะคะ อย่าลืมมาร่วม ทีมกับเราเนาะมาร่วมขายซีรีส์ยูกับเรานะคะ
ครีมดีต้อง
ซีรีส์ยูค่ะ
ซีรีส์ยู
สำหรับหวานนะคะ ความประทับใจสำหรับทริปกระบี่กับซีรีส์ยูนะคะ ครั้งอันแรกเลยคือฟรี <laughs> แล้วก็ได้มาเจอพี่ๆน้องๆนะคะ ที่ไม่เคยเจอกันเลยหลายๆคนมาสร้างความสัมพันธ์ รวมถึงสุดพิเศษเลย Exclusive มากๆก็เรือยอชต์วันนี้ค่ะ สนุกมากๆเลยค่ะ
เยี่ยมมากนะครับผม ขอบคุณมากครับ
วันนี้มาร่วมงานกับทริปซีรีส์ยูนะคะ วันนี้คุณน้อยดูแลดีมากเลยค่ะ มาทริปนี้กินดีอยู่ดี อยู่ฟรีทุกอย่างเลยค่ะ เครื่องดื่มทุกอย่างบริการเต็มที่เลยนะคะทำไมถึงได้มาใช้ซีรีส์ยูแล้วก็ได้มาทริปนี้เหรอคะ เพราะว่าใช้เองแล้วก็ได้แนะนำต่อแล้วก็มีลูกทีมค่ะ ได้เข้ามาทำซีรีส์ยูนะคะ แล้วคุณน้อยดูแลตัวแทนได้ดีมากเลยค่ะ จันเข้ามาครั้งแรกค่ะเอ่อเข้ามาขายซีรีส์อยู่ครั้งแรกเลยนะคะ เริ่มจากแค่ สาม กล่องแดง สิบ กรัมนะคะ ก็คือเริ่มเข้ามาตอนนี้ขึ้น M Dealer นะคะ ทีมอุดรธานีนะคะ ยอดล้านต่อเดือนนะคะ ฝากทีมครูจันด้วยนะคะ อุดรธานีนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเลยนะคะ ซีรีส์ยูสุดยอดอย่างนี้เลยค่ะ จันทำได้ทุกคนก็ทำได้นะคะ และขอบคุณบอสน้อยด้วยนะคะที่ support ทุกอย่างเลยค่ะ ขอบคุณนะคะ
อ่าอ่าน้ำน้ำนะ อ่าเดี๋ยวไปดูพี่อ่ะสามสองหนึ่งเอ้า
ครั้งนี้เป็นครั้งที่เราประทับใจมากที่สุด เพราะเราไม่ได้มาคนเดียว เราพาตัวแทนลูกทีมหลาย ๆ คนมาด้วย และการมากระบี่ในครั้งนี้ทุกคนประทับใจมาก ๆ เพราะมันเป็นครั้งแรกและเรา happy มาก ๆ เลยค่ะ มันเป็นความสุข เป็นพลังงานที่เราจะกลับไปสร้างทีม สร้างรายได้ต่อ ถ้าใครอยากมีรายได้เสริม หารายได้ ติดต่อพวกเรามานะคะ ให้ซีรีส์ยูนำทางในการสร้างรายได้ของคุณค่ะ
ก็มื้อนี้เอ้ยน้อยดีใจหลายๆที่ทุกคนได้สละเวลาอันมีค่าของตัวเองเนาะก็คือได้มาเล่นมาเที่ยวร่วมกันเนาะก็คือบ่ได้มองว่าทุกคนเป็นตัวแทนตัวเล็กๆน้อยๆบ่ว่าสิเป็นแบบว่ายอดน้อยหรือยอดใหญ่เนาะยอดเล็กยอดใหญ่ ทุกคนคือครอบครัวของพี่น้อย น้อยรักทุกคน ทุกคนก็เหมือนกัน ก็อาจจะเหมือนกับน้อยเหมือนกันเหมือนกันเนาะก็คือไม่ได้คิดเลยว่าเราจากที่ซื้อหลักพันสองพันสามพันอ่าตอนนั้นเราก็แค่ใช้และเราก็แค่แบบว่าลองทดลองดูก็ไม่เคยคิดว่าจะมาอยู่ถึงจุดนี้ก็คือเป็นแม่ทัพสิบล้านสองล้านสามล้านห้าล้านเจ็ดล้านต่อเดือนก็คือคุณภาพของสินค้าต้องดีที่สุด และตัวแทนของเราขายต้องไม่จมสต็อก และขายแล้วต้องมีลูกค้าซื้อซ้ำขายแล้วต้องรอให้หมดมือพร้อมกันแล้วถึงจะเปิดตัวใหม่ไปด้วยกันค่ะ ก็คือคิดถึงใจใจเราใจเขานะคะ ก็คือไม่ใช่แบบว่าเราจะเดินหน้าอย่างเดียวโดยที่ไม่รอกัน พวกเราต้องรอกัน พวกเราต้องช่วยกันสร้างและช่วยกันสู้ไปด้วยกัน ถ้าไม่มีทุกคนน้อยก็ไม่มีวันนี้ แล้วก็ไม่ได้มายืนยืนอยู่ในจุดนี้ ก็ยังไงก็กราบกราบขอบพระคุณทุกคนมากๆนะคะ ถ้าไม่มีทุกคนก็ น้อยก็ ไม่ได้คำว่า ซี อี โอ เนาะแต่คำว่าเจ้าของแบรนด์เนาะถ้าไม่มีคนในในองค์กรที่มาร่วมสร้างด้วยกัน มันก็ไม่เป็นแบรนด์ได้นะคะ ยังไงทุกคนก็เป็นผู้มีพระคุณของน้อย
เอาไปฝากย่า เอาไปฝากแม่ เอาไปฝากตานะคะ เอาไปฝากตัวแทนด้วยค่ะ
อย่าลืมนะคะ